เออเหยียบไป แรง เหยียบแรง เออตรงนั้นแหละเหยียบเลย เออเล็บมันต้องออกเหยียบเต็มมือเออ เอออีกแรง เออดิเออเหยียบแล้ว เร็วเออ เออ เออใช้ได้แล้วเว้ยเฮ้ยเออ เออเหยียบแล้ว เหยียบเลยดิ แรงหน่อยแรงหน่อยตรงนั้นเนี่ยเออเนี่ยจะปวดขาเนี่ย เออ พาเฟิร์สไปเล่นน้ำทะเลมาปวดขาเนี่ยเหยียบเข้า เหยียบดีๆ โอ้โห
เท้า เท้า
จังหวะจังหวะ ดูหน้าดูหน้า โอ้โห โดดแท็บเล็ตมันร่วงนะ
นักแสดงหลักคะ คุณกลับบ้านได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะเสร็จงานแล้วค่ะ
เสื้อผืนหมอนใบก็ได้ตังค์แล้วเห็นไหมเนี่ย เฮ้ยหลบ หลบทำไม
อ๋อ นักแสดงไม่ยอมเลิกงานเหรอ นักแสดงที่หนึ่งพร้อมเข้าฉากแล้วค่ะ นักแสดงที่หนึ่ง พร้อมเข้าฉากแล้วเหลือนักแสดงที่สอง นักแสดงที่หนึ่งพร้อมเข้าฉากแล้ว
เอาโอ้เอาได้แล้ว
เอ๊ะ
โอ้
เอ๊ะมันนอนอะไรตรงนี้นี่
<laughs> ทำไมอ่ะ
จะบ้าไปแล้วเหรอ
โอ้ซื้อเสื้อมาใหม่ดูดิเนี่ยเห็นไหมนี่
โอ้โห เอ็งซื้อมาเยอะขนาดนี้มันแพงนะเนี่ยตามตลาดขายตั้งร้อยกว่าบาท
<laughs> เอ้ย ไม่แพงหรอกเจ็ดสิบเจ็ดสิบบาทเองในตะกร้าเราไปดูดิ
จริงป้าผืนใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
เออผืนอย่างใหญ่นอนสบายเนี่ยเห็นไหมนี่
และเอ็งนอนตรงเนี้ย
<laughs>
จะบ้าไปแล้วมั้ง
นอนตรงไหนก็ได้เสื่อเขาดีปูตรงไหนก็นอนได้เจ็ดสิบบาทไปกดในตะกร้า
สำนึกด้วย ถ้ารู้สึกเบื่อ มันไม่ มันก็แค่สัตว์ประหลาด
ฮ่าฮ่า
ยอด
เธอต้องการอะไรจากสังคมหึ เธอบอกมาสิ
เป็นเพราะพี่โฮแจนั่นแหละ ที่ช่วยให้ฉันมีความฝันอยู่พักหนึ่ง
มันเป็นยังไงคะ
สัตว์ประหลาด
อย่าว่าว สุดท้ายขอหนึ่งดอกลายๆ โอ้โถไม่มีว่ะแม่งครับ ได้มาหมื่นสี่กับการที่เข้า free spin ดอกแรก สิบสี่เค อ่า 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 แตกแล้ว แตก แตก แมวก่อน แมว แมว กี่หมุนวะ free spin ตรงไหนวะ อ๋อ นี่ไง ห้า of ห้า of สิบ สิบหมุน คูณสิบสี่แล้วเหล็กสี่หมุน ลูกสิบหลายๆ แมวไม้สองตัวเป็นคูณสิบแปด ลูกเกหนึ่งมีไหม โอ้โอ้อู้ยเป็นขี้แตกแล้ว ขี้แตก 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 ลูกเคต่อตรงนี้
นะคะพามาดูบรรยากาศเฉยๆว่าเนี่ยที่นี่ก็เติม อ่าเดี๋ยวได้ยี่สิบหก เอ้ยได้แล้วนี่แล้วก็ได้เหรอสามร้อยหกสิบนะคะ ลงไปพันหนึ่งได้มาเพิ่มร้อยสิบบาทเห็นปะแค่นี้พอ ไปดีกว่า โรงแรมนี้นะคะ service room ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ อันนี้ดีมากใครแบบหิวดึกๆก็สั่งกินได้เลย สี่ร้อยบาทอาจารย์เนี้ยคุณแต่หิวไงจริงๆมันมีอาหารหลายอย่างเลยก็ชอบกินไส้กรอกไงก็เลยอ่ะโอเคตักเอาละค่ะตอนนี้นะคะก็เกือบสิบเอ็ดโมงแล้วนะคะนัชชาก็มาทานอาหารเช้าตรง rooftop ตรงนี้เลยนะคะดูตรงระเบียงกันนะคะนี่นะคะเป็นบรรยากาศช่วงเช้านะโอ้นี่ก็แบบว่ารถนี่คือผ่านไปผ่านมาตลอดนะทั้งวันแล้วก็ทั้งคืนเลย
ดูหลวงพี่เท่งกันดีกว่า
ตัดมา
ทั่วไป
ราคาทั่วไป
ใช้คำนี้ราคาทั่วไปเอ็ดสีเขาเรียก ไหนอ่ะ
ยิ่งมีไซส์
ถือว่าพักเลย
สามนาทีเดี๋ยวร้อยกรัมมันจะบางหน่อย
จะไม่เหลืออะไรแล้วเพราะว่ามันคนไม่รู้
ใช่
จริงมันต้องย่าง แล้ว รองนอกเดี๋ยว
ได้ครับ
ไปกินได้
ได้
คนบอกว่าโอ้โหมา ทั่วไป
ราคาทั่วไป
ใช้คำนี้ราคาทั่วไปไดเอทนะแต่อาจจะไม่เอทเท่านี้ป่ะ
ผัดกะเพรามีสปาเกตตี้
อ๋อก็มีเป็นอาหารสไตล์ยุโรป
ก็มีบ้าง
อิตาเลียน
ใช่ครับ
ไทยก็คือมีกะเพรา มันมันเสียของใช่ไหมพี่สะสมเตาย่างเนื้อเยอะมาก ผมมีเตาของตุรกีมีเตาเยอรมันมีเตาญี่ปุ่นมีเตาอเมริกามีแม่งหมดเลยยกเว้นจอสเปอร์ผมบอกใจไม่ถึงใจไม่ถึง
ผมผมยังไม่กล้าเลย
คือถ้าผมเปิดร้านสเต็กอะผมจะเอา นี่นี่นี่ผมเห็นความกรอบและความ caramelization ที่อยู่
ทัชมันจะเกิดแล้ว
อ่านี่ เอาแล้วอันนี้คือเอากลิ่นนะฮะ ต้องตบเนื้อด้วย
อันนี้อันนี้อะไรคือความหอมของมันจะเกิด
นี่แหละเอากลิ่นแล้วเอากลิ่นจาก
ใครเคยเจอประกาศตามหาแมวบ้าง ถ้าเกิดวันหนึ่งแมวที่เลี้ยงไว้เกิดหายไป เพื่อนๆจะทำยังไง วันนี้เรามาแนะนำปลอกคอนิรภัยนะเพื่อนๆ ป้ายโลหะที่เพื่อนๆเห็น สามารถสั่งทำเบอร์โทรและชื่อได้ แถมทางร้านเขายังแถมตุ๊กตาน่ารักแบบนี้ มีให้เลือกหลายสีมากนะเพื่อนๆ แถมเป็นเชือกผ้าอย่างดี ต้องกลัวขาดแน่นอนเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆใช้ปลอกคอนิรภัยกับน้องแมว เพื่อนๆไม่ต้องกลัวน้องแมวหายแล้วหาไม่เจออีกแล้ว เผื่อใครใจดีเจอน้องแมวเขาจะได้โทรมาบอกเรา อย่าปล่อยให้แมวที่น่ารักขนาดนี้หายไปนะเพื่อนๆ หากเพื่อนๆสนใจกดสั่งได้ที่ตะกร้าเลยนะ ส่งฟรีด้วยนะเพื่อนๆ
เอา ทำอะไร
อันนี้ค่อยถ่ายนะตอนกินเสร็จ แล้วค่อยจะเอาแมวเลียแปะจมูกมันไว้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เช็คขี้ตาให้มัน
ำท่วมที่อำเภอเกาะคา จังหวัดลำ
มันไม่แลบว่ะ คลิปนั้นทำไมทำให้แมวแลบลิ้นได้ <laughs> มันหลอกนี่หว่า <laughs> มันหลอกกันนี่หว่า ฮะจับ ถูตรงเนี้ย ถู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 อย่างเงี้ย ถูถูถู
Cause nobody wins these waiting games. You push and you pull, but you should stay, stay. Hold me up, tie me down. 'Cause I never wanna leave your side. Swear to never let you down. That it's been eating me alive. You can take me home, you can never let me go. Hold me up, hold me up, and tie me, tie me down, down.
ขายไหมให้แม่ก่อน ขายไหมให้ก่อน เร็วๆขายไหมพรมให้ก่อน เออจำไม่เลย ไหมพรมก็ไม่ขาย
อ่า
ไม่ต้องกินเลยนะ
กินก็ไปดิ
ขายให้ก่อนเร็วๆ
มันจะมาเอาแมวเลีย
เองขายแทนมัน
ไม่เอา
เอ้ยสองพ่อลูกไม่มีใครขายเชือกพ่อกับฉันเลย ทุกคนช่วยซื้อหน่อย เตียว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  ชวบแมว
ทุกคนทุกคนทุกคนเคยสงสัยไหมว่าทำไมแมวถึงต้องชอบขนมแมวเลียยิ่งเทาๆนะตอนนี้คือ in love cat snack มาก ไม่ว่าจะให้นางทำอะไรนางยอมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อ cat snack เท่านั้น คือยอมทุกอย่างจริงๆทุกคน แล้วตอนนี้ที่สำคัญเลย Cat Snack เขามีโปรทุกคน สี่สิบ ซองแถม ยี่สิบ ซอง หกสิบ ซองเนาะเนาะเลยทุกคน ไม่กดไม่ได้แล้ว บ้านใครมีแมวอะนะ ต้องกดไปให้ลูกๆแล้วล่ะ เพราะว่ามันอร่อยจริงๆนะบำรุงขน และเพิ่มสารอาหารให้น้องแมวและที่สำคัญเลย ไม่มีสารกันบูดด้วยนะทุกคน กดได้ที่ตะกร้าเลยจ้า ทุกคนทุกคนทุกคนเคยสงสัยไหมว่าทำไมแมวถึงต้องชอบขนมแมวเลียยิ่งเทาๆนะตอนนี้คือ in love cat snack มาก ไม่ว่าจะให้นางทำอะไรนางยอมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อ cat snack เท่านั้น คือยอมทุกอย่างจริงๆทุกคน แล้วตอนนี้ที่สำคัญเลย Cat Snack เขามีโปรทุกคน สี่สิบ ซองแถม ยี่สิบ ซอง หกสิบ ซองเนาะเนาะเลยทุกคน ไม่กดไม่ได้แล้ว บ้านใครมีแมวอะนะ ต้องกดไปให้ลูกๆแล้วล่ะ เพราะว่ามันอร่อยจริงๆนะบำรุงขน และเพิ่มสารอาหารให้น้องแมวและที่สำคัญเลย ไม่มีสารกันบูดด้วยนะทุกคน กดได้ที่ตะกร้าเลยจ้า ทุกคนทุกคนทุกคนเคยสงสัยไหมว่าทำไมแมวถึงต้องชอบขนมแมวเลีย ยิ่งเทาๆนะตอนนี้คือ in love cat snack มาก ไม่ว่าจะให้นางทำอะไรนางยอมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อ cat snack เท่านั้น คือยอมทุกอย่างจริงๆทุกคน แล้วตอนนี้ที่สำคัญเลย Cat Snack เขามีโปรทุกคน สี่สิบ ซองแถม ยี่สิบ ซอง หกสิบ ซองเนาะเนาะเลยทุกคน ไม่กดไม่ได้แล้ว บ้านใครมีแมวอะนะ ต้องกดไปให้ลูกๆแล้วล่ะ เพราะว่ามันอร่อยจริงๆนะบำรุงขน และเพิ่มสารอาหารให้น้องแมวและที่สำคัญเลย ไม่มีสารกันบูดด้วยนะทุกคน กดได้ที่ตะกร้าเลยจ้า
เอ๊ะเดี๋ยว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  ไม่เอาไม่ใช้กะละมังอันนี้ ใช้กะละมังอันนี้
อันเนี้ย
เออ
คืออะไร
กะละมังข้าวน้องแมว นี่มันมีแบบว่ากันกันลื่นนี้แล้วก็นี่ให้คอมันหนีด้วย นี่น้องแมวกินง่ายสะดวก
เออมือไม่ต้อง
เอ้ ยังไงนี่ไม่ติดคอด้วยป่ะเขาทำแบบ slope แบบนี้นะจ๊ะ เพื่อที่จะไม่ต้องติดคอน้องแบบ ขอบกระมังไม่ต้องติดคอน้องแน่ มาดูดีไซน์ข้างหน้าเขานี่มีตาอย่างนี้ด้วย ที่สำคัญกันลื่นด้วยนี่ เวลาน้องกินไถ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 นี้มันไม่ลื่นนะเนี่ย เห็นไหม นี่ เหมาะมาก
มา
เองเดี๋ยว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 
ไหนอีกอ่ะ
ไม่เอาไม่ใช้กะละมังอันนี้ ใช้กะละมังอันนี้
อันเนี้ย
เออ
มันคืออะไร
กะละมังข้าวน้องแมว
โอ้โห
นี่มันมีแบบว่ากันกันลื่นนี้แล้วก็นี่
อ๋อ
ให้คอมันอย่างนี้ด้วย
อืม
นี่น้องแมวกินง่ายสะดวก
เออมือไม่ต้อง
นี่ ยังไงนี่ไม่ติดคอด้วยป่ะเขาทำแบบ slope แบบนี้นะจ๊ะ เพื่อที่จะไม่ต้องติดคอน้องแบบ ขอบกะละมังไม่ต้องติดคอน้องแน่ มาดูดีไซน์ข้างหน้าเขานี่มีตาอย่างนี้ด้วย ที่สำคัญกันลื่นด้วยนี่ เวลาน้องกินไถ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 อย่างนี้มันไม่ลื่นนะเนี่ย เห็นไหม นี่ เหมาะมาก อืม